การเรียนเรื่องหลักการคูณนะครับนะนักเรียนปลายทางต้องตั้งใจให้ดีนะครับต้องการสร้างจำนวนที่มีสามหลักนะครับจากเลขโดดสอง สี่ หก เจ็ด แปดนะครับ สอง สี่ หก เจ็ด แปดโดยที่แต่ละหลักใช้เลขโดดไม่ซ้ำกันนะครับ ไม่ซ้ำกันจะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวนนะครับ งานคืออะไรครับ งานคืออะไรครับ
การ
งาน
อะไรครับ
การใช้เลข
การใช้เลข
โดด
เลขโดดเอามาทำอะไร เอามาทำอะไรครับ
มาสร้าง
มาสร้างถูกต้องครับมาสร้างอะไรครับ
จำนวนที่มีสามหลัก
ครับฉะนั้นงานก็คือการสร้างจำนวนที่มี สามหลัก
สามหลัก
สร้าง จำนวน นะครับที่มีสามหลักนะครับนักเรียนบันทึกเต็มเลยนะครับสร้างจำนวนที่มีสามหลัก นะครับ แล้วก็สร้างสามหลักนั้นนักเรียนครับ มันจะมีเลขโดดให้ใช้งานเพียงนะครับ ห้าตัวเลขนะครับห้าตัวเลขสีน้ำเงินที่ครูขีดเส้นใต้แค่ห้าตัวเลขนะครับ แล้วก็ แต่ละหลักใช้เลขโดดไม่ซ้ำกันนะครับแปลว่าถ้าหลักร้อยใช้ไปแล้วจะใช้เลขนั้นไม่ได้อีกนะครับ นั่นก็คือภาระงาน นะครับอ่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับขอไข่หนึ่ง ขอไข่หนึ่งนะครับ ครูก็จะขอ แนะนำนักเรียนว่า นักเรียนครับถ้าโจทย์เป็นตัวเลขครูย้ำนะครับถ้าโจทย์เป็นตัวเลขสิ่งที่นักเรียนควรจะต้องทำก็คือนะครับแนวคิดนะครับ แนวคิดนักเรียนควรจะทราบว่าบางครั้งโจทย์ที่เป็นตัวเลขเนี่ย เราสามารถขีดแบบนี้ครับขีดสามขีดเลยครับหนึ่ง สอง สาม ทำไมต้องขีดสามขีดเพราะโจทย์เป็นเลขสามหลักนะครับยกตัวอย่างเช่นเลขหนึ่งร้อย อันนี้กี่หลักครับเลขกี่หลักครับหนึ่งร้อยเนี่ย
สามหลัก
สามหลัก
สามหลักเนาะหนึ่งร้อยหนึ่งกี่หลักครับ
สามหลัก
ไปเรื่อยๆนะครับเอ๊ะครูอยากรู้สามหลักตัวสุดท้ายคือเลขอะไรเอ่ย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
เก้า
ดีมากครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ เห็นไหมครับอันนี้คือกลุ่มสามหลักตัวหน้าสุดเนี่ยมันมีชื่อว่าหลักอะไรครับตัวที่ครูกำลังทำลูกศรชี้
หลักร้อย
หลักร้อยนะครับแสดงว่าพอครูขีดสามขีดสำหรับโจทย์ที่เป็นตัวเลขนะครับตัวเลขนะตรงนี้เราก็ควรจะเขียนไว้ว่าหลักร้อยก่อน หลักร้อยครับ ตรงกลางหลักอะไรครับ
หลักสิบค่ะ
หลักสิบนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายหลักหน่วยนะครับอันนี้คือมันสามารถทำแบบนี้ก็ได้นะครับ หลักหน่วยอ่ะหลักร้อยเนี่ยเราต้องใช้เลขแค่ห้าตัวครับฉะนั้นหลักร้อยนี้ใส่เลขอะไรได้บ้างเอ่ย มองโจทย์สิ
สอง สี่หกเจ็ด
สอง สี่ หก เจ็ดแล้วก็
แปด
แปดนะครับสอง สี่ หกนะครับแล้วก็เจ็ดแล้วก็แปดนะครับ แสดงว่าหลักร้อยนี้เราใส่ได้ทั้งหมดรวมแล้วกี่ตัว
ห้าตัวค่ะ
ครับเห็นไหมครูเขียนเลขห้าไว้แล้วครับห้าตัวที่หลักร้อยสีน้ำเงิน นะครับจากนั้นเราจะมาใส่เลขหลักสิบกันนะครับนักเรียน แต่มันมีเงื่อนไขว่าใช้เลขซ้ำไม่ได้ เลขโดดซ้ำไม่ได้ฉะนั้นถ้าหากหลักร้อยเราใช้เลขสอง หลักร้อยเราใช้เลขสองครับแปลว่าอะไรแปลว่าหลักสิบอะครับเราจะมาใช้เลขสองอีกได้ไหม
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้นะครับเดี๋ยวครูขอวงกลมที่เลขสองก่อน นะครับเรียนเห็นนะครับตรงนี้ครูใช้เลขสองไปแล้วครับฉะนั้นหลักสิบเลขที่เหลือก็จะเหลือแค่เลข
หนึ่ง
สี่
สี่
อะไรครับหก
สี่ เจ็ด
เจ็ดแล้วก็
แปด
แปดครับเหลือกี่ตัวเอ่ย
สี่
สี่ตัวครับดีมากตัวนี้เราก็ลงเลขสี่ นะครับเราก็กลับไปดูโจทย์อีกนะครับโจทย์บอกว่าห้ามใช้เลขซ้ำกันในแต่ละหลักหลักร้อยใช้เลขสองถ้าหลักสิบใช้เลขสี่ครับ แสดงว่าหลักหน่วยจะเหลือเลขให้ใช้แค่เลขอะไร
หก
หก
เจ็ด
เจ็ดแล้วก็แปดฉะนั้นเลขที่จะใช้ในหลักหน่วยจะเหลือแค่
สาม
สามตัวครับ สามตัวเนี่ยครับคือการสร้างเลขแต่เราไม่ได้ตอบห้าร้อยสี่สิบสามนะครับเราจะต้องเอาเลขทั้งหมดนะครับมา
คู
ดีมากครับเราต้องเอาเลขมาคูณกันนะครับ เราถึงจะเรียกว่าการนะครับหา จำนวนที่มีสามหลักนะครับโดยที่ใช้เลขโดดไม่ซ้ำกัน จากเลขสอง สี่ หก เจ็ด แปด อันนี้คือกระบวนการอีกหนึ่งวิธีที่นักเรียนคิดได้ นะครับแต่ถ้าเราจะใช้หลักการคูณขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราก็จะเขียนบรรยายแบบนี้นะครับ สร้างหลักอะไรก่อนครับขั้นตอนที่หนึ่งสร้างหลักอะไรครับ
หลัก หน่วย
หลักอะไรดีครับเมื่อกี้ครูเริ่มหลักอะไร
หลักหน่วย
หลักอะไรครับครูเริ่มอะไรก่อนครับ
ร้อย หลักร้อย
หลักร้อยครูเริ่มหลักร้อยก่อนใช่ไหมอ่ะนักเรียนลองลงซิสร้างหลักร้อยครับ ได้กี่ตัว
ห้า
อ่าเราเลือกได้ห้าตัวครับห้าตัวเลขนะครับห้าตัวเลขนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าหลักร้อยเราใส่ได้ห้าตัวเลขนะครับขั้นตอนที่สอง เราก็มาสร้าง
หลักสิบ
หลักสิบครับดีมากสร้างหลักสิบ นะครับสร้างหลักสิบ ห้ามใช้เลขเดิมถ้าเราใช้เลขสองไปแล้วเราจะใช้เลขเดิมไม่ได้จึงเหลือแค่
สี่
สี่ตัวครับ เลขที่จะนำมาใช้ในหลักสิบเหลือสี่ตัวนะครับ และ ขั้นตอนที่สาม สร้างหลัก นักเรียนบันทึกตามครูนะครับนักเรียนปลายทางนักเรียนอยู่ปลายทางนะ
ค่ะ
ครับนักนักเรียนสร้างหลักหน่วยได้
สามตัวค่ะ
ครับหยิบมาสร้างได้แค่สามตัวครับ นะครับได้สามหลักเรียบร้อยครับดังนั้นครับ ดังนั้น สร้างจำนวนที่มีสามหลัก โดยใช้เลขโดดสอง สี่ หก เจ็ด แปด นะครับและก็แต่ละหลักเนี่ยใช้เลขโดดไม่ซ้ำกันสร้างนะครับ จำนวนสามหลัก ได้ นะครับเราใช้เลขห้า นะครับ เลขสี่ แล้วก็เลขสามนะครับ คิดดีๆนะครับข้อนี้เราจะต้องคูณหรือบวกครับ
คูณค่ะ
ครับดีมากคูณเพราะว่าทำงานเนี่ยมันจะต้องใช้นะครับความต่อเนื่องของขั้นตอนที่หนึ่ง สองและสามนะครับรวมผลลัพธ์ได้กี่จำนวนครับ
หกสิบค่ะ
จำนวนนะครับหกสิบจำนวนครับแสดงว่าเลขที่จะอยู่ในรูปแบบนี้ครับจะมีอยู่หกสิบจำนวนนะครับ นะครับ
หกสิบจ้ะ
ครับโจทย์ลักษณะนี้นักเรียนต้องดูเงื่อนไข ต้องต้องใจเย็นๆนะครับแล้วก็ดูเงื่อนไขนักเรียนนะครับครูก็หวังว่านักเรียนจะมองเห็นรูปแบบโจทย์แบบข้อสามนะครับ